สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงชะอำกัน เรียบร้อย ก็กินข้าวกัน อิ่มมาก วันนี้ชะอำแดดร้อนมากจริงครับ จากตอนเช้าหนาวๆมาก็ตอนนี้ก็ไม่ไหว ไม่อยากจะเล่นน้ำเลย อ่ะ ดู
เมียแน่เลย เมียแน่เลยส่งให้เมียดูแน่เลยกูว่า
ดูกับข้าววันนี้ก่อนดูโอ้โหกินกันยัง
นี่บอก นี่หมูหัน
ราชา
กินหมูหันมาครับหมูหัน
กินอย่างราชาครับวันนี้
เลส
มีเลสนี่ครับ นี่24 บาร์ โกอินเตอร์
นี่จะเอาเหล้าข้าว
นี่ ไอ้หนุ่มคนนี้รักร้านจริงเว้ย
มึงบ้าป่ะน้องไปอยู่อย่างก็พอ
อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
มาดู เรามาดูคู่รักดีกว่าวันนี้มาสวีท
ไม่สวีทเราโมโหด้วยดึง
พี่ด้วย
เพื่อนเลยด้วย
ชบา
คู่รักอยู่ร้านกัดกันที่ผายมานี่สวีท
เดี๋ยวตอนไปร้านน่ะตอนท่าด้วยน่ะตอนที่มานั่งคนละฟังกันน่ะ
ครับเนี่ย ครับ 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 ครับไป
ดูครับมากเลย
เร็วครับ
แล้วดูมันกินแต่ละอย่างดูมันกินแต่ละอย่างเลย
แม่งคนเหี้ยกินแต่กระดูกไอ้สัตว์
ห้างกุ้งยังกิน
ไอ้เหี้ยล่างกินน้ำไหม
ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่ไหม
นี่อะไรแมงดา
แมงดา
กินพันเดียวกัน
พูดเดียวกันดิ
อ๋อ
มันจะได้ไม่ไปไหน
ไปเขาบอกปีใหม่ไม่เลี้ยงทำไมวะ
แมงดา
เรามากินอย่างนี้เราดีใจแล้วไอ้พวกนี้มันมากินหนักเรา
ด้วย
เรือกลับไปถึงเราตั้ง500ยังดีนะ
โคตรร้อนครับดูแดด
เอ้ยถามว่า พี่บอยปกรณ์ลำบ้าพี่บอยมาด้วยเลย
โอ้
บอกมกราเขาชบาก็มาเที่ยว24 บาท ชบาอ้าวเฮ้ย
ไปแล้วแค่นี้จบทริปแค่นี้ครับ บ๊ายบาย